โอ้ นี่มันคันแรงในตำนานนี่นะ <laughs> คันแรงตะหมาดปวงครับ นี่รถพี่เมย์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ อีกเช่นเคย ดูกันเบื่อๆ เลยครับ หลายๆ คลิป เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ รอดไหม คันนี้นี่ น่าจะเป็นโบโฮเซตนะครับ HX 45 หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ 50 นะ มะลิวัลย์เทอร์โบ ค่ายเดียวกันกับเจ้าม้าขาวเลย แต่คันนี้เป็นคอมครับ 7E ไหว เสียงหวานมากเลยอะเทอร์โบ โอ้ แม่ลังนะ ดูอะ เทไปนี่ฝาท้ายระเบิดนะครับ <laughs> ฝาท้ายนี่ปังปังเลยอะ ฝาข้างใหญ่เหมือนกันครับคันนี้ อู่ร้านกำนันสุด เลย โอ้ ไม่เหยียบคันเร่งเลย แบนเป็นไรพี่ อะไรหลุด เอา ห่วย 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 ไหว รถแรงเลย เอ๊ะ ต้องเหยียบคันเร่งหน่อย โอ้ โอ้ เอ๊ะ รถออกจากแรงทำไมไม่ไหว เย้ ไม่เหยียบคันเร่งเลย เหยียบหน่อยวะ โอ้ โอ้ ถ้าเหยียบคันเร่งมันก็ไปไหว แต่ควันมันเยอะเฉยๆ นะครับ เรามาดูคันนี้เลย โอ้ เบิ้ลด้วยครับ ต้องเบิ้ลด้วย โอ้ <laughs> คันแรงครับคันนี้ นี่น่าจะเป็น 84 นะครับ เบิ้ลไฟผ่าหมากด้วย โอ้ ตักสบายเลยครับ รถใหม่ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับวันนี้ ดูหนุ่มผมยาวจะขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ คันนี้รู้สึกจะใส่เยอะนะครับ สูงเลย สูงเท่าจงอางเลย น่าจะไม่ได้นับตักนะครับ ก็คือเต็มกล่องไปเลย เพราะว่างานเหมาก็ใส่ให้ได้เยอะที่สุดครับ เลย โอ้ ไม่ต้องสืบ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ เบิ้ลอีก โอ้ โอ้ เบิ้ลอีกครับ เบิ้ลแป๊ดแป๊ดอีกครับ โอ้ แป๊ด แป๊ดแป๊ดแป๊ด โอ้ เอาข้างบนเลย ถ้าตามจริงไม่ลงล่างก็ได้นะ ขึ้นบนก็ได้ครับ ไม่ต้องลงล่าง ลงล่างมันสำหรับขาแรง ถ้าอยากสบายก็ขึ้นข้างบน เดี๋ยวผมจะเอาข้างบนดีกว่า เนี่ยมาข้างบน เราได้ส่งไกลกว่าเดิมด้วย ถ้าลงล่างเราไม่ได้ส่งเลยนะครับ แต่ลงล่างมันขุดได้เฉพาะแค่ฝั่งนี้ ตรงนี้มันติดตูดรถดำ มันขุดยาก ถ้าขึ้นบนจะขุดได้หมดเลย ไปสบายเลยครับ ผมว่าขึ้นบนดีกว่า สบายกว่าด้วย รถดั้มมันไม่ได้เหยียบ แล้วก็แมคโครก็ขุดได้ เนี่ย ขุดได้เต็มอ่ะ อันนี้ไม่ได้ทำคูครับฝั่งนั้น น่าจะทำแค่คูแค่ฝั่งทางนี้นะครับ สระใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ อัดกล่องหมดทุกคันครับ งานนี้ สุดยอดจริงๆ เต็มแล้ว ไปได้ น่าจะสบายๆ ครับ เหมือนจะรอบช้านะครับ นี่รถอู่ร้านกำนันสุด โอ้ โอ้ ควันท่วมเลย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ